แกงเห็ดเผาะใส่ผักหวานจ้า
ผักหวานเก็บมาสด
ๆ เห็ดเผาะก็เก็บมาสดๆ
จากต้น <laughs> เห็ดเผาะเก็บมาสดๆ อายปนแบบๆ เลยจ้ะ คนขึ้นมาดิ ว้า แกงเห็ดเผาะ แกงแรกของปี
ของปี
เห็ดเผาะเพิ่งออก แกงแซ่บๆ
ก็ได้กินเห็ดไข่ดอกจ้า เห็ดไข่ออก ผู้ใดอยากกินก็รอก่อนเด้อจ้าเด้อ
<laughs>
อดใจรอจ้า
ครีเอเตอร์กำลังทำงาน
กำลังทำ ส่งงานพี่มาร์คค่ะ วันนี้ยังไม่ได้ส่งงานพี่มาร์คเลย
ผักหวานเก็บมาจากต้นสดๆ นี่ น้องเอามาให้ใหม่ๆ เลย โอ้ย ใกล้สิได้กินละ อดใจรอ